สวัสดีค่ะ พบกับช่องอร่อยง่ายสไตล์คุณแดงนะคะ เป็นการทำอาหารสำหรับครอบครัวสำหรับสมาชิกทุกคนค่ะ วันนี้นะคะแดงจะมาชวนทุกคนทำเมนูง่ายๆ นั่นคือปลาทับทิมทอดน้ำปลาค่ะ แดงจะมาแบ่งปันวิธีการทอดปลานะคะ ทอดแบบไหนทอดอย่างไร ให้ใช้น้ำมันน้อยแล้วก็ปลาเหลืองสวยงาม กรอบนอกนุ่มในน่ารับประทานนะคะ ไปกันเลยค่ะ ไปดูส่วนผสมค่ะ ส่วนผสมอันแรกก็คือปลาทับทิมค่ะ ปลาทับทิมหนึ่งตัว น้ำหนักหนึ่งกิโลกรัมนะคะ อันนี้แดงได้แล่แล้วก็หั่นเป็นชิ้น แล้วก็ล้างด้วยเกลือทำความสะอาดไว้แล้วนะคะ ดูนะคะทุกคนเนื้อแน่นมากๆเลยค่ะ กดลงไปก็แข็งนะคะ ไม่ไม่นิ่มนะคะ หนังมันวาวนะคะ แล้วก็ตาสดใสค่ะ โครงสร้างหางแข็งแรง แล้วก็เหงือกก็แดงนะคะ ต่อไปก็จะเป็นกระเทียมนะคะ กระเทียมจีน แล้วก็พริกแดงจินดาพริกขี้หนูสวนมะนาว แล้วก็รากผักชีนะคะ แล้วก็มีผักฟิลเล่ไอเบิร์กนะคะ อันนี้เอามาตกแต่งจาน แต่เราก็เอามาแกล้มทานกับปลาได้ด้วยนะคะ เครื่องปรุงก็จะมีน้ำปลานะนะคะ น้ำปลานี่เป็นสองส่วน ส่วนแรกก็จะใช้สำหรับราดตัวปลา แล้วก็สำหรับทำน้ำจิ้มค่ะ น้ำตาล แล้วก็แป้งทอดกรอบ แล้วก็น้ำมะนาวค่ะ ต่อไปก็ทำน้ำจิ้มไว้ก่อนนะคะ เวลาเราทอดปลาเสร็จแล้วเนี่ยก็จะได้ทาน ได้ทานเลยนะคะ ร้อนๆ เริ่มจากใส่รากผักชีที่เราเตรียมไว้นะคะ แล้วก็ตำนิดหน่อยก่อนนะคะ เขาจะได้ไม่กระเด็นนะคะ แล้วก็ใส่กระเทียมนะคะ ใส่กระเทียม พริก แล้วก็พริกแดงจินดาสด แต่พริกขี้หนูสวนยังไม่ใส่นะคะ เพราะว่าพริกเม็ดเขียวเนี่ยจะทำให้น้ำจิ้มเราดำนะคะ เราจะใส่ตอนหลังใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ตำนี่ตำไม่ต้องละเอียดมากค่ะ ตำประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ตำแค่นี้พอนะคะ ไม่ต้องละเอียดมาก แล้วก็ใส่พริกขี้หนูสวน ลงไปนะคะ เพราะถ้าเราใส่พร้อมกันนี่จะทำให้น้ำจิ้มของเรามีสีคล้ำนะคะ ใส่พริกขี้หนูสวนเสร็จแล้วก็เดี๋ยวปรุงรสใส่มะนาวก่อนเลยค่ะ ถ้าเราใส่มะนาวนี่จะทำให้ สีไม่คล้ำนะคะ ตำประมาณนี้พอค่ะ เดี๋ยวจะตักใส่ถ้วยนะคะ แล้วมาปรุงในถ้วย ไม่ไม่ปรุงในครกนะคะ เพราะแดงจะไม่ตำละเอียด ถ้าตำละเอียดมากแล้วก็มันก็จะเผ็ดนะคะ จะเผ็ดมาก ต่อไปก็ปรุงรสเลยค่ะ ใส่น้ำมะนาวเป็นอันดับแรกนะคะ ถ้าเราใส่น้ำมะนาวก่อนเนี่ยจะทำให้พริกเราสีสวยนะคะ พริกสดก็จะเขียว พริกแดงก็จะแดงนะคะ แล้วก็ น้ำปลา แล้วก็น้ำตาลนะคะ อันนี้แดงใช้น้ำตาลทรายแดง เป็นน้ำตาลธรรมชาตินะคะ แต่ว่า เขาจะละลายง่ายกว่าน้ำตาล น้ำตาลมะพร้าวค่ะ ก็เลยใช้น้ำตาลทรายแดงนะคะวันนี้ เป็นอันว่า น้ำจิ้ม เสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวแดงขอชิมรสชาตินะคะ โอ้ รสชาติแซ่บมากๆเลยค่ะ น้ำจิ้มเสร็จเรียบร้อยค่ะ กลิ่นหอมมะนาวหอมพริกมากๆเลยค่ะ สีสันสวยงาม เดี๋ยวไปทำขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็คือการทอดปลาค่ะ ใช้กระดาษอเนกประสงค์ซับ ปลาให้แห้งนะคะ ทั้งชิ้นปลาและตัวปลาค่ะ แล้วก็เอาน้ำปลาที่เราเตรียมไว้นะคะ มาราด ราดให้ทั่วนะคะ ทั้งตัวปลาที่เป็นชิ้นแล้วก็ตัวปลาค่ะ เพื่อที่จะให้น้ำปลาซึมซับเข้าไปนะคะ ต่อจากนั้นก็เอาปลาไปชุบแป้งทอดกรอบนะคะ ชุบให้หมดเลยค่ะ ชุบทั้งปลาที่เป็นชิ้นแล้วก็ตัวปลาที่เป็นก้างปลานะคะ เดี๋ยวจะเอาไปทอดค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ แล้วก็เติมน้ำมันไปพอประมาณค่ะ ไม่ต้องใช้น้ำมันเยอะค่ะ ประหยัดน้ำมัน แล้วก็ให้น้ำมันเคลือบกระทะอย่างทั่วถึงค่ะ เคลือบให้ทั่วเลยค่ะ แล้วก็เติมเกลือไปนิดหน่อยค่ะ อันนี้เคล็ดลับนะคะ จะทำให้ปลาไม่ติดกระทะค่ะ เมื่อน้ำมันร้อนทุกคนเห็นนะคะ ว่ามันจะมีฟองขึ้นมาแล้วนะคะ ก็เอาก้างปลาหรือตัวปลาไปทอดเลยค่ะ วิธีทอดประหยัดน้ำมันก็คือเราให้ปลาหัวปลานะคะ อยู่ที่น้ำมันมากที่สุด แล้วก็หางปลาก็อยู่ที่น้ำมันมากที่สุดค่ะ สลับกันนะคะ ตรงกลางไม่เป็นไรค่ะ เพราะตรงกลางนี่ก็จะโดนน้ำมันตลอดเวลาอยู่แล้วค่ะ ทอดแบบนี้นะคะ เป็นการใช้น้ำมันน้อยประหยัดน้ำมันค่ะก้างปลาหรือตัวปลาก็สุกเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เหลืองสวยงามนะคะ เดี๋ยวก็จะเอาไปพักไว้ก่อนค่ะ ไม่ต้องเติมน้ำมันเพิ่มนะคะ ใช้น้ำมันส่วนที่เหลือเนี่ยทอดเนื้อปลาค่ะ ใช้ไฟไม่ไม่แรงมากนะคะ ปานกลางค่ะทอดมาได้สักพักหนึ่งนะคะ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ ทุกคนดูนะคะ เราไม่จำเป็นต้องใช้น้ำมันเยอะค่ะ เพราะว่าถ้าเหลือแล้วเราก็ไม่ได้เอาไปทำอะไรนะคะ น้ำมันทิ้งอย่างเดียวค่ะ ถ้าค้างคืนก็คือทิ้ง แต่ถ้าเราเป็นร้านอาหารนะคะ เราทอดวันละหลายครั้งวันละหลายหลายตัวค่ะก็ใช้ได้หมุนเวียนกันอยู่เรื่อยๆนะคะ ทุกคนดูนะคะ ปลาสวยงามมากเลยค่ะ หอมมากๆค่ะ แล้วก็อันนี้คือทอดเสร็จแล้วนะคะ น้ำมันยังเหลืออยู่อีกนะคะ แต่เหลือไม่เยอะค่ะ เหลือนิดหน่อย อันนี้ก็ถ้าค้างคืนก็ทิ้งก็ไม่เสียดายค่ะ ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ปลาก็ทอดน่าทานมากๆเลยค่ะ เนื้อปลา ทุกคนดูนะคะ สีสันสวยงามกรอบนะคะ แล้วก็ ก้างปลาหรือตัวปลาก็เสร็จแล้ว น้ำจิ้มก็เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวไปจัดจานกันเลยค่ะ แดงจัดจานเสร็จเรียบร้อยค่ะ หน้าตาน่าทานมากๆเลยค่ะ สีสันสวยงาม ทุกคนดูนะคะ ปลานี้ตัวใหญ่มากๆค่ะ หนึ่งกิโลนะคะ กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ แดงขอชิมรสชาติค่ะ โอ้ น้ำจิ้มแซ่บมากๆเลยค่ะ ปลากรอบนอกนุ่มใน อร่อยมากๆเลยค่ะ เวลาทำเสร็จเราทานร้อนๆนี่อร่อยจริงๆค่ะ การจะทำปลาทอด โดยวิธีการประหยัดน้ำมันและก็ทำทอดให้อร่อยนะคะ คือการเลือกปลาที่สดๆค่ะ ปลาที่สดนี่จะต้องดูนะคะ เนื้อแน่นไม่เละค่ะ แล้วก็ใต้ท้องเนี่ยก็ไม่เละนะคะ นี่เนื้อแน่นมากๆเลยค่ะ หนังมันวาวสดใสนะคะ แล้วก็ตานี่ตาก็สดใสค่ะ แล้วก็เหือกก็แดงนะคะ แล้วก็หางก็ยังแข็งแรงนะคะ อันนี้ค่ะคือปลาสดนะคะ วิธีทอดแบบประหยัดน้ำมันคือใส่น้ำมันพอประมาณไม่ต้องเต็มกระทะนะคะ และเวลาทอดนี่ให้น้ำมันอยู่ที่หัวปลาและหางปลามากที่สุดค่ะ เพราะถ้าเวลาเราทอดแล้วน้ำมันเหลือก็ข้ามคืนนี่เราก็ทิ้งอย่างเดียวนะคะ ก็เลยอยากให้ทุกคนลองไปทำดูนะคะ ผลเป็นอย่างไรนี่ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยค่ะ หรืออยากจะให้แดงทำอาหารอะไรก็บอกมาได้นะคะขอบคุณที่ติดตามชม ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแดงด้วยนะคะ สำหรับวันนี้แดงขอตัวไปก่อน ค่อยเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ